สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อังกอร์ก็จะพาลูกสาวไปเล่นน้ำสงกรานต์จ้า ไปหาดจอมเทียนกันจ้า หาดดงตาลแล้วก็หาดยินยอมนะคะ ก็จะไปเล่นน้ำบริเวณแถวๆนั้นนะคะ อันนี้อังกอร์ก็ทดลองใช้ซองกันน้ำนะคะ เพื่อนๆ ซองใส่โทรศัพท์กันน้ำนะคะ อันนี้ก็เริ่มถ่ายมาตั้งแต่ออกจากปากซอยบ้านนะคะ แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์แว่นแว่นแว่นกันมา ก็มาดูกันเลยค่ะว่าจะแถวไหนเขาเล่นน้ำกันแล้วนะคะ อันนี้อังกอร์ก็มาข้ามทางรถไฟนะคะ ก็กำลังจะไปถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็จะออกไปตรงสี่แยกวัดบุญนะคะ แล้วก็จะตรงลงไปหาดจอมเทียนเลยจ้า มาดูกันเลยว่าแถวไหนเขาเล่นน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นแถวแถววัดบุญนะคะ วัดบุญกัญจนานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าซอยบุญกัญจนานะคะ ตรงนี้เขาก็เริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีบางจุดที่เขาเล่นน้ำ อันนี้กำลังสาดมาแล้วจวด โดนเต็มๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ โทรศัพท์ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าใส่ซองกันน้ำมาแล้ว อังกอร์ก็ขอตัวเช็ดกล้องก่อนนะคะ และอันนี้อังกอร์ก็จะมาเที่ยวหาดบริเวณหาดดงตาล แล้วก็ไปอีกข้างหน้าก็จะเป็นหาดยินยอมนะคะ เพราะว่าอังกอร์ชอบไปถ่ายรูปตรงบริเวณที่มีโขดหินจ้าเพื่อนๆ วิวสวยดีอังกอร์ก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะคะ วันที่ 13 เมษายน 2568 นะคะ วันนี้คลื่นแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ อังกอร์ดูแล้วลมแรงมากก็เลยไม่ค่อยเล่นน้ำนะคะเพื่อนๆ ก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ส่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ทะเล อยู่บ้านนอกเราหรือว่าอยู่ทางอีสานบ้านเราที่ไม่มีทะเลนะคะเพื่อนๆ อังกอร์ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันจ้า แต่ตอนนี้กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าอังกอร์ใส่ในซองพลาสติกซองกันน้ำนะคะ ก็ถือว่ากันน้ำได้ดียอดเยี่ยมมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านเลยจ้า ก็คิดถึงพ่อกับแม่นะคะ ก็อยากกลับไปเที่ยวที่บ้านเราเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเลยปีนี้ เพราะว่าแฟนก็ไปบวชนะคะ เราก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงหาดยินยอมแล้วจ้า คนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อังกอร์ก็จะขอจอดรถบริเวณตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็จะไปหาที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นน้ำกันแถวๆนี้จ้า สวัสดีค่ะ